สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆเบิร์ดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้นะครับกับมาหาพามาหาแมงจีซอนคือเก่านะครับ ซึ่งมื้อนี้เฮาสิได้มาซ้ำหมายเก่านะครับ หมายนี้ลงไป มื้อก่อนนะครับ นี่นะครับ สภาพหมายสิเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สิเป็นน้ำ ขังนะครับน้ำขังในงานหน้านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นหนองคือหนองใหญ่เก่าครับผม ซึ่งมื้อคืนก็อยู่ฝั่งผุนนะครับมื้อคืนอยู่ฝั่งผุนนะครับ ก็มื้อนี้บ่รู้ว่าจะมีโตหรือบ่นะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ติดตั้งอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือรอแค่เวลานะครับ ก็สิได้ทำการแสดงแล้วนะครับผม อุปกรณ์ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับผมว่าสิมีโตหรือบ่นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มได้เปิดเสียงแล้วครับ ได้ทำการเปิดเสียงแล้วครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นครับผมว่าสิมีโตหรือบ่นะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปเอารอบแรกขึ้นกันเลยกันนะครับผม อ่ารอบแรกหมานแล้วหมานแล้วครับผมมื้อนี้ ซ้ำไม้เก่ารอบที่สองนะครับผม นี่คือรอบที่สองนะครับ อันนี้เป็นการซ้ำไม้นะครับรอบที่สองนะครับ ก็บ่รู้ว่าสิมีโตหลายหรือบ่นะครับแต่ก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาไว้นะครับได้ถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผม ครับเดี๋ยวก็ไปเบิ่งรอบนี้นะครับว่าสิมีบ่ โอ้เริ่มหลายแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปนะครับเดี๋ยวให้ทายให้เบิ่งใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวก็ไปเอาขึ้นอีกจักรอบหนึ่งนะครับ มันบินออกนะครับถึงมันสิบหลายมันก็บินออกได้นะครับก็เลยต้องเอาออกนะครับ เริ่มได้หลายแน่แล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มลงหลายแล้วนะครับ เริ่มลงหลายเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่ายังมาเรื่อยๆอยู่นะครับ เขาหลายอยู่นะครับ นี่ก็แป๊บเดียวนะครับ สิเดี๋ยวขึ้นอีกแล้วครับผม ก็ยังมาเรื่อยๆครับ แต่ก็บ่ถึงกับหลายครับมื้อนี้อาจสิ บ่หลายปานใดนะครับเพราะว่าเป็นการซ้ำหมายเก่ารอบที่สองนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตอนเอาขึ้นนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เริ่มหลายอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเอาขึ้นอีกนะครับ มีตัวใหญ่งามครับไม้นี่ก็ถือว่ายังมีตัวอยู่นะครับ เป็นการซ้ำไม้รอบที่สองนะครับ ของไม้นี่นะครับ แต่สำหรับน้องนี่สำหรับไม้เป็นน้องนี่ครับ เมื่อที่หานะครับ ของน้องนี่ แต่ว่าไม้นี่เป็นไม้เป็นการซ้ำครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเอาไปสิตอนเอาขึ้นสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผม ครับผมเดี๋ยวก็เอาเสียไปเอาออกขึ้นอีกรอบหนึงนะครับ โอ้เหยียบตายกระไรตัวนี้นี่ครับ โอ้แต่เสียดายได้หลายแล้วครับผม ได้หลายแล้วได้หลายแล้วหมานคือเก่าครับผมหมานคือเก่า ก็ยังมาเรื่อยๆอยู่นะครับผม แต่ก็อยากห่างจักหน่อยนะครับ ถือว่าโตห่างได้ละมื้อนี้ แต่ก็รอลุ้นกันครับผมว่าสิมีโตอีกบ่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ได้เวลากลับบ้านนะครับ รอบที่แล้วบ่ได้เอาขึ้นบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ ก็ถือว่า ยังมีโตอยู่ครับ ก็ได้ประมาณจัก โลเครื่องอยู่มื้อนี้ ก็ถือว่า ซ้ำหมายเก่ารอบที่สองนะครับ ถือว่ายังประสบความสำเร็จอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าได้บ่หลายปานใด ก็พอแล้วแรงไปอยู่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับสิพาไปอีกหมายหนึ่งนะครับ ผู้ใดมาคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับผม ขอบคุณครับผม